สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเจอกัน ในระบบการเรียนการสอนในสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะคะ วิชาดนตรี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องลักษณะและเสียงของเครื่องดนตรีไทยนะคะ เครื่องดนตรีไทยแบ่งออกเป็น 4 ประเภท 1. เครื่องดีด 2. เครื่องสี 3. เครื่องตี 4. เครื่องเป่า ลักษณะและเสียงเครื่องดนตรีไทย เครื่องดนตรีไทยแต่ละชนิดมีรูปร่างลักษณะและเสียงที่แตกต่างกันดังนี้ เครื่องดีด เช่น จะเข้มี3สาย ประดิษฐ์ขึ้นเลียนแบบลักษณะตัวจระเข้ ตัวจระเข้มี2ตอนคือตอนหัวและตอนหาง ลักษณะทางตอนหัวเป็นกระพุ้งใหญ่ นิยมทำด้วยไม้แก่นขนุน ท่อนหางขุดเป็นโพรง อยู่ภายใน ด้านล่างเป็นพื้นไม้ มีทั้งหมด5ขา 11นม เรามาฟังเสียงจะเข้กันนะคะ เครื่องสี เช่น ซอ แบ่งเป็น3ชนิด ซอด้วง มีลักษณะคล้ายเครื่องดักสัตว์ที่เรียกว่าด้วง มีเสียงแหลมสูงกังวาน เรามาฟังเสียงซอด้วงนะคะ ซออู้ มีรูปร่างคล้ายกับซอของจีน มีลักษณะเสียงทุ้มนุ่มนวล มาฟังเสียงเครื่องซออู้นะคะ ซอสามสาย เป็นซอที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ มีลักษณะพิเศษคือมี3สาย มีลักษณะเสียงไพเราะนุ่มนวล ฟังเสียงซอสามสายนะคะ ต่อไปค่ะ เครื่องตี เช่น ระนาดเอก ระนาดทุ้ม ฆ้องวงใหญ่ ฆ้องวงเล็ก ฉิ่ง กลอง เป็นต้น เรามาดูระนาดเอก ระนาดเอกมีวิวัฒนาการมาจากกรับ ลูกระนาดร้อยเชือกเรียงกันเรียกว่าผืนนะคะ มีลักษณะเสียงดังกังวาน ฟังเสียงระนาดเอกค่ะ ระนาดทุ้มมีลักษณะเสียงทุ้มนุ่มนวล ฟังเสียงระนาดทุ้มค่ะ ฆ้องวงใหญ่ มีลักษณะเป็นวง ลูกฆ้องเรียงจากลูกใหญ่ไปหาลูกเล็ก มีทั้งหมด 16 ลูก มีลักษณะเสียงทุ้มนุ่มนวล ฟังเสียงฆ้องวงใหญ่นะคะ ต่อไปฆ้องวงเล็กค่ะ มีลักษณะคล้ายกับฆ้องวงใหญ่ มีทั้งหมด 18 ลูก ลักษณะเสียงสูง แหลม ลองมาฟังเสียงฆ้องวงเล็กนะคะ ฉิ่ง ทำด้วยทองเหลือง มีสองฝา ลักษณะเสียงดังฉิ่งและฉับ มาฟังเสียงฉิ่งกันค่ะ กลองทัด เป็นกลองสองหน้าขนาดใหญ่ หน้ากลองขึงด้วยหนังวัวหรือหนังควาย มีสองลูก ฟังเสียงกลองทัดนะคะ กลองแขกมีสองลูก รูปร่างยาวเป็นทรงกระบอก ฟังเสียงกลองแขกค่ะ เครื่องเป่า เช่น ขลุ่ยเพียงออ ขลุ่ยหลิบ ปี่ใน ปี่ชวา ขลุ่ยเพียงออมีขนาดกลาง ลักษณะเสียงนุ่มนวลอ่อนหวาน เรามาฟังเสียงขลุ่ยเพียงออกันนะคะ ขลุ่ยหลิบมีขนาดเล็ก ลักษณะเสียงแหลมสูง มาฟังเสียงขลุ่ยหลิบนะคะ ปี่ในเป็นปี่ขนาดใหญ่ มีลักษณะเสียงต่ำ มาฟังเสียงปี่ในกันค่ะ ปี่ชวาเป็นปี่ขนาดเล็ก มีลักษณะเสียงแหลมสูง มาฟังเสียงปี่ชวานะคะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน นักเรียนพอจะมีความรู้เรื่องเสียงและลักษณะของเครื่องดนตรีไทยบ้างไหมคะ วันนี้ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ